ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหานะคะ ที่เราได้เรียนมาในชั้นเรียนก็คือ ถ้าคุณทำผิดกฎจราจรแล้วตำรวจเรียกคุณ คุณจะทำยังไงระหว่างข้อหนึ่งคือติดสินบนตำรวจก็คือให้ตังค์ไปเลย แล้วก็ไม่ต้องไปโรงพักหรือข้อสองก็คือรับใบสั่งมาแล้วก็ไปจ่ายเงินที่โรงพักค่ะ คุณจะเลือกอะไรคะ
ครับสำหรับผมนะครับความคิดของผมผมขอเลือกข้อ2ครับเพราะว่ามันเป็น กฎของประเทศเราด้วยคือ รับใบสั่งมานะครับแล้วก็ไปจ่ายที่โรงพักตามมารยาทของ รัฐ ตามของกฎนะครับ แล้วก็เงินที่เราจ่ายไปนั้นอ่ะเอาไปเข้ารัฐบาลเพื่อทำประโยชน์แก่สังคมอีกทางหนึ่งนะครับครับขอบคุณครับ
เลือกข้อแรกค่ะเพราะว่าจ่ายสะดวกสบายรวดเร็วแล้วก็ง่าย สำหรับคนที่แบบว่า งานยุ่งมากๆก็รถติดอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ไม่ไปโรงพักเพราะว่ามันง่ายกว่า ค่ะ
ก็เลือกข้อสองค่ะเพราะว่า บ้านเมืองก็มีกฎเราก็ต้องทำตามกฎของบ้านเมืองค่ะเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ มันเป็นการดีต่อประเทศด้วยค่ะที่หาเงินเข้ารัฐอย่างเงี้ยแบบ ถ้าเราไปจ่าย แบบจ่ายกับตำรวจอ่ะมันเป็นการ เหมือน ให้ตำรวจทำผิดอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ดีต่อสังคมค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ